คฤหาสน์จุ๋ย วรัทยา หลังแต่งสามีเผยเรื่องจริงก่อนมีลูกตัวน้อย ถือว่าเป็นช่วงชีวิตที่แฮปปี้ไม่น้อยสำหรับนางเอกสาวจุ๋ย วรัทยา ที่ใกล้จะถึงวันวิวาห์กับหวานใจพุทธ พุติชัย และล่าสุดเจ้าตัวก็ได้มาเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ว่าตอนนี้เตรียมงานคืบหน้าไปครึ่งหนึ่งแล้ว ส่วนเรื่องเข้าคอร์สเจ้าสาวนั้น จุ๋ยบอกว่าดูแลตัวเองและออกกำลังกายอยู่ทุกวัน และเมื่อถามเรื่องสินสอดจุ๋ยก็บอกว่าตามสมควรเพราะเน้นเรื่องของความรักและการดูแลเอาใจใส่กันมากกว่า แต่ถ้าพูดถึงเรื่องเรือนหอที่เมาว่าหลัก 20 ล้าน จุ๋ยก็ยอมรับว่างบบานแน่นอน บานค่ะ พูดได้ว่าบานมากๆ คือเขาโครงสร้างอะไรเอ่ย ตอนนี้ 0% ได้แบบมาแล้ว เตรียมการก่อสร้างมาแล้ว คงต้องเป็นสถานที่อื่นในการส่งตัวก่อน ก่อนจะฝากข้อความไปถึงหวานใจว่า เป็นเขาที่เป็นเขาแบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ดีที่สุดแล้วค่ะ สิ่งที่พุทธทำทุกวันนี้มีความสุขดี มันพิสูจน์ให้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง รวมทั้งคนรอบข้างจุ๋ยก็มีความสุข และรักในตัวพุทธด้วย ก็ดีใจที่มีเขาในวันนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อสอบถามถึงกรณีที่เคยมีหนี้มากขึ้น 18 ล้านบาทนั้น จุ๋ยก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องจริง โดยเป็นหนี้ที่เกิดจากการทำธุรกิจ 2 ครั้งด้วยกัน ตอนแรกต้องใช้เองไปก่อน 2 ปีก็หมดไปแล้ว ณ ตอนนั้นก็ตึกตักพอสมควร พอเจอปัญหาไม่ได้ตื่นตระหนกอะไร เราต้องวางแผนว่าทำยังไง ถามว่าเป็นเพราะโดนโกงหรือไม่ จุ๋ยบอกว่าก็อารมณ์นั้น โทษที่ตัวเราไว้ใจมากเกินไป ซึ่งตอนแรกโกรธ ตอนนี้ให้อภัยไปแล้ว เสียใจที่เป็นเพื่อนกัน แต่ทำไมทำกันแบบนี้ มันก็มีการเสียใจ มันทำให้เราระวังตัวมากขึ้น ถ้าเขาดูจริงๆ ถ้ารู้สึกผิดหรือทำอะไรลงไป แล้วอยากกลับมาคุยกัน และเอาสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเองกลับคืน ถึงเราจะอโหสิกรรมไปแล้ว มันก็เป็นกรรมต่อกัน เป็นกรรมของเขาอยู่ จุ๋ยว่า ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจเมื่อสิ้นสุดการรอคอย จุ๋ย วรัทยา คลอดลูกชายน้องพีเจ ทายาทคนแรกของตระกูลแล้ว และในเวลาต่อมาก็ทำใจละลายหนักมาก เมื่อน้องพีเจวัย 4 เดือน โตเป็นหล่อหนุ่ม ใบหน้าเริ่มเปลี่ยน หน้าเหมือนพ่อมาก โดยจุ๋ยได้โพสต์ระบุข้อความว่า น้องพีเจในวัย 4 เดือนกว่าๆ หนัก 8.2 โล สูง 68 เซนครับ ตัวจริงยังตัวแค่เนี้ย ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก แต่ทำไมในคลิปดูเป็นหนุ่มจังครับ แม่ใจหายนะ หนูดูโตไว คงเป็นเพราะต้องตัดผมแหละเนาะ เลยดูเหมือนเด็กโต แต่ใดๆก็นั่งคุยกับแม่ตอนปั๊มนมได้แล้ว มาเฝ้าอาการน้องครับ ตัดผมแล้วเมื่อหลายวันก่อนครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุดของน้องพีเจ ทายาทคนเดียวของพุทธจุ๋ย วรัทยา บอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งหล่อเกินเด็กมาก งานนี้น้องพีเจในวัย 9 เดือน จะหล่อเหลาดูเกาหลีขนาดไหน เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ